ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอะไรคะ โจรสลัด
เจอเจอพลอน
ใช่นะคะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมโจรสลัดกับ เพื่อนๆนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะใครคะแขกรับพิเศษพิเศษก็คือทุกคนก็ต้องแบบ เออ คนนี้ไม่ได้มาเล่นบ่อยแล้ว แต่ว่าถามว่ามาไหมเคยมาอยู่ ทุกคนต้องลองทายนะคะ ว่าใครลองทายสิ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พูดพูดสิพูดพูด
เจ๊เลยครับ
เกรซเองนะคะทุกคนเกรซเหมือนเดิมนะ
พ่อครับอุ้ม อุ้ม อุ้มพ่อทักมาว่าเล่นแต่เกมมีการบ้านเปล่าอุ้ย
ไม่ไม่มีเราไม่เคยมีกันมากเลยใช่ไหมคะ
แต่อุ้มไม่เคยทำ
อย่ามาพูดอย่างนี้ อัดคลิปอยู่เสียหน้า
อ๋อ
พี่แอนเป็นคนตัดต่อ ฉันโดนด่านะ การบ้านเรากลับมาทำสิดีว่าจะมาลอกเกดอะ
ฮะ
เกดดูสีอะไรคะ
มีสีฟ้านะครับ
ผมอยู่สีแดง
แล้วผมกำลังทำลายสีแดงอยู่นะ
ไอ้คุณอย่ามาทำผมดิผมแค่อยู่สีฟ้าเอง
ฮะ
อืมผมกำลังโจมตีสีเหลืองอย่างเมามัน
ผมกำลังโจมตีโอ้ยไอเดวไอเดวเป็นสู
เออมันมีคนเทพด้วยสีแดงดีจริงๆเลย
อุ้มอยู่สีอะไร
ฮะ
อุ้มอยู่สีอะไร
สีเดียวกับเกนนั่นแหละ สีฟ้าแหละ
เกมกำลังทำลายสีแดงอะ
ตอนนี้จังหวะนี้ต้องจูบนะทุกคนนะจูบจูบ แม่ไม่ได้ชื่อจูบ
ไม่มีเอฟซีหรอ
ฮะ
ไม่มี เอฟซี
จุ๊บวางค่ะ
เข้ามา
ไม่ไม่มีช่วงนี้น้องๆ เอฟ ซี ไม่ค่อยมากันเพราะปกติเขาจะเลิกกันสี่โมงกว่าเลยช่วงนี้เราไม่ค่อยอัดคลิปน้องๆแฟนคลับอะ ถ้าน้องๆแฟนคลับเนี่ยว่างหรือว่าว่างอะไรนะให้น้องแฟนคลับเนี่ยลองมา cast เกมด้วยกันหน่อยนะ ใช่ไหมเกดไอเกดเรือนสีเหลืองล่ม
โอ้ยทำไมสีฟ้าได้ค่าได้แค่สองเองอะ
อืม อาจจะมีคนถามว่าเออเวลา cast เกมทำไมไม่ใช้ตัวละครตัวเองทำไมถึงมาตัวละครพี่แอนเราขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าคือตัวละครของอุ้มเนี่ยคือมันใช้ไม่ได้นะมันอัดไม่ได้นอกจากโทรศัพท์พี่แอนเท่านั้นนะคะ ตอนนี้เกดอยู่ไหนแล้ว
อยู่กำลังจะมาฆ่าสีแดง
ตอนนี้กำลังจะไปบุกสีแดงนะครับ เลือดลดเหลือครึ่งหลอดอะ
โอ้ยว่าเลือดสีแดงค่ะ กับทับสี
ค่ะก็อุ้ยเขาเขาโยนผิด เขากำลังทำฐานมันพัง ในไม่กี่วินี้
เรือสีแดงพังแล้วเอ้ยเอ้ยเรือสีแดงพังแล้ว
ทำลายสีเหลืองแล้วก็
พี่ยาวถูกจำกัน
อ้าวแล้วทำไมสี
อุ้ย
สีทำไมสีแดงเข้าสีแดง
เจ๊บอกเป็นข้าสีฟ้า เฮ้ยอยู่ดีกิ๊บไปยิงเรือของเพื่อนอะไร กิ๊บไปยิงเรือของเพื่อนทำไมเพื่อนอุ๊เพื่อนตุยเลย
สีม่วงอุ้ยสีม่วงมีแต่คนตึงอ่ะ แพ้เลยอ่ะสีม่วงมีแต่คนตึงอ่ะแล้วใครมันจะไปชนะพี่อุ้ยขอโทษยิงเรือเก็บ
เอ้ยไม่เป็นไร
วายใครเนี่ยใครครับอย่ามายิงกันนะพี่ตกกระป๋องไปแล้วอย่ามายิงหนู
ทำไมช่วงนี้ไม่ค่อย cast เกมถ้ามี เอฟ ซี ถาม
อ่ะมีคนถามว่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นเกมคือมีการติดธุระแบบว่าช่วงนี้เราได้ทำการ เอิ่มได้ทำการก่อตั้งร้านใหม่ขึ้นมาแล้วในซอย ร้านชื่อว่าครัวอุ้มบุญนะคะไม่เชื่อถามเกดได้เลยนะใช่ไหมเกด
ใช่เคยไปกินแล้ว
ใช่นะคะเมนูมีอะไรบ้างเอ่ยก็พวกกาตงกาเตี๋ยวอะไรพวกนี้อร่อยถ้า เอฟ ซี มาเนี่ยก็ขอให้ เอฟ ซี ลองแวะดูนะคะเดี๋ยว ถ้ารู้อะไรมากเกี่ยวกับร้านนี่เดี๋ยวพวกโลเคชั่นโลชั่นอะไรพวกนี้เนี่ยก็สามารถมา ชิมอาหารอร่อยอร่อยได้ใช่ไหมเกด
เดี๋ยวเดี๋ยว cast เกมก่อนค่อยรีวิว
นี่ ไม่เกดพูดเลยว่ามีอะไรดีบ้างนะไปเก็บชิวๆ
เรือพัง
ไม่เกดลองแนะนำอาหารที่แบบอร่อยอร่อยถูกใจเกดอะลองแนะนำดู
คือ
แนะนำสิ
ปาเกตตี้เหรอ
สปาเกตตี้มันร้านอีกคนนึงเว้ย
อ๋อไม่ใช่
ไอ้นั่นไอ้ร้าน
อ๋อฟอสฟอสฟอส เปิดแป๊บ
ร้านเขาที่แบบมันอร่อยอร่อยอะร้านอะไรเก๋เขาเขตเกมอยู่เขาไม่เล่นนะ
ชักก๋วยเตี๋ยว กะเพรากะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบนะคะเพราะว่าหมูของเราเนี่ยมีความมันแล้วกรอบมากเลยนะคะ ไม่มีเหนียวติดเหนอะอ่ะ
เก็บไม่ค่อยได้
ความอร่อยเกตให้เท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเต็มหนึ่งร้อยเต็มอะไรคะ ตอบดีๆนะ
เก้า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 
ตอบดีๆ
อ๋อถึงเลยถึงเลย
หนึ่งพันเลยหรือเปล่าคะ
พันพัน พัน
แม่เห็นไหมบอกแล้วว่าอาหารเมนูเราอร่อยทุกเมนูค่ะ
ทำไมสีฟ้าโดนอ่ะแล้วก็ได้เยอะกว่า
เนี่ยเออว่ะ
ชิงเลย ชิงเลยเนาะ
ใช่ค่ะทุกคนเชงเลย
โอ้มาวิดีโอกี่วิดีโอละ
เขาอาจจริงนะเนี่ยเขาจริงจังนะ
ทำไมหนูมีกันแค่สองคน
นั่นสิคะ นั่นดินั่นดิสองคน
สีเขียว
เกต
ช่วงนี้พี่สองจุดห้าเยอะ เอฟ ซี ระวังตัวไว้
โอ้ย <laughs> ควรบอกตั้งนานแล้วไหม
อ๋อลืม เอ้ยแกขึ้นไม่ได้ว่าปืนขึ้นไปยังไงอ่ะ
เดี๋ยวลองมาลองตอบคำถาม ของน้องๆหลายคนนะเพราะว่าอุ้มก็เป็นคนที่แบบ ชอบไปดูคอมเมนต์เยอะๆเพราะว่าแบบอยากรู้อะไรเยอะๆแล้วอยากตอบเยอะมากเลยมาก็มาวันนี้ก็แบบเล่นเกมเหมือน คิว แอนด์ เอ นั่นแหละ
อุ้มจะเป็นพี่แป้งคนที่สอง
จะหักหน้ากันสิ ก็คือว่า คือมีคนถามมาเยอะมากว่า เกดเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วชื่ออะไรเรียนโรงเรียนเดียวกันหรอหรืออะไรพวกนี้ ตอบหน่อยค่ะป๊าบ
อายุเก้า ชื่อเอออะไร
อะไรตอบแทนคือเกดเนี่ยอายุเก้าขวบนะคะเป็นเพื่อนอุ้มเองเรียนอยู่ป สามทับสี่เหมือนกันเรียนโรงเรียนสาระทุกคนสงสัยว่าเออทำไมเกดไม่ค่อยพูดเลยเกดไม่ค่อยพูดเยอะเลยพวกนี้เกดเขินตามปกตินะทุกคนนะเพราะว่าเกดเนี่ยไม่ค่อยมาเล่นถ้านานๆทีมาเล่นอ่ะก็พูดเบาๆไง แล้วก็เห็นว่าเวลาคุยกับพี่แอนอ่ะคนจะเห็นว่าเกดจะสื่อสารมาทางอุ้มก่อน พี่แอนถามเกด เกดบอกเขาเกดบอกอุ้มอ่ะทีนี้เกดบอกอุ้มปุ๊บอุ้มก็ต้องไปบอกพี่แอนต่อเพราะว่าเกดไม่กล้าพูด เกดเรือเขียวล่มเรือเขียวล่ม
เขียวร่มเหรอ
เขียวล่มละ
แต่เก็บมาจาก เขียว จะ
<laughs> สีไหนมาทำสีเหลือง
แต่แกยังไม่ตุยดิเก็บมาจัดการสีม่วงก่อน
<laughs> อันนี้ก็คือแบบเราเล่นชิวๆเลยนะ
ชิวๆไม่จริงจัง
จริงๆอ่ะเราอ่ะก็จะไลฟ์สดแล้วล่ะแต่ว่า
จะไลฟ์ใน YouTube หรือใน TikTok
อาจจะไม่ค่อยทราบแต่อาจจะได้ไลฟ์ใน TikTok หรือ YouTube ก็เป็นไปได้นะทุกคนนะ
ไลฟ์ไลฟ์ใน TikTok มันต้องไลฟ์แบบอ่านคอมเมนต์ก่อนนะวุ้ม
ก็อ่านคอมเมนต์ตลอดนั่นแหละ
เพราะถ้า
ไม่จะอ่านใน YouTube ก็ได้
เออ
อ๋อแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยกดติดตามให้เยอะๆหน่อยนะ เดี๋ยวแบบเป็น คิว แอนด์ เอ เลยเล่นไปด้วย คิว แอนด์ เอ ไปด้วยแล้วกันนะง่ายๆ
ได้ได้
บอกไว้ก่อนแหละไม่รู้หรอกใครถาม
ผมนะ
อ่ะเริ่ม เดี๋ยวให้เกสเป็นคนถามเดี๋ยวเขาเป็นคนถามเกสแล้วเกสเป็นคนถามเขา คิว แอนด์ เอ นะคือเกสจะถามอะไรก็ได้เกี่ยวกับเขาโอเคปะเริ่มเลย
ค่ะแล้ว
ถามอะไรก็ได้เถอะอายุเท่าไหร่เกิดปีอะไรพศอะไรก็ถามไปเถอะ
อืมอุ้มอายุเท่าไหร่
อายุเก้าขวบแล้วนะตอนนี้คือเราอายุเก้าขวบไปที่เรียบร้อย อยู่ปสาม
อยู่โรงเรียนอะไร
สารศาสตร์
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราได้อยู่ฝั่งคนตึงว่ะ
แน่ใจ แน่ใจเหรอหูสีเขียวไม่มีใครอยู่เลย
จริงเหรอ
ไม่อยู่มันไม่แบบเป็นแบบของเราอะมันจะเป็นแบบ new normal อะมันเลิศอะ
คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันแกอยู่สีอะไร
อยู่สีแดง
เขาอยู่สีเขียว
อยู่ทางสี
ก็เรา
โอ้ยไปไปไปเก็บไปบุกสีเขียวแล้ว
สีเขียวมันมีคนว่ะ ตอนแรกอะสีเขียวมันไม่มีคนเลยเว้ย
เลยตั้งแต่เราเล่นไปเรายังไม่ชนะเลยเราตั้งแต่แพ้มา
สมหน้า สมน้ำหน้าไว้สมไว้สมน้ำหน้าน้ำ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามสลับกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะคำถามที่หนึ่งน่ะเกสเนี่ย เกสเนี่ยอะไรวะแป๊บนึงนะ คำถามที่หนึ่งขอไปขออะไรก่อน ตอนนี้เนี่ย เกสเป็นคนจังหวัดอะไร
ตอนไหนตอนนี้
ไม่ไม่เกสเป็นคนจังหวัดอะไร
สมุทรปราการ
นะคะส่วนอุ้มก็เป็นเอาไม่เอาบ้านเกิดเลยบ้านเกิดเลย
บ้านเกิดก็อยู่สมุทรปราการ
คนละบ้านเกิด
บ้านเกิดไม่ใช่บ้านเกิดพ่อแม่เนาะ บ้านเกิดก็อยู่สมุทรปราการเนาะ
มันก็เหมือนกันไหมคุณพี่
บางตัวสมุทรปราการเนาะ
ทุกคนก็ช่างแม่งเถอะ ถือว่าพี่ตัดด้วยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเราจะได้ด่ากันจงเชียงเยอะผมเป็นคนเอออีสานนะคะเป็นคนอุดร แต่ว่าถ้าจริงๆอะตอนนี้ที่อยู่ๆเลยก็คือ เอออะไรวะสมุทรปราการ
สาคร
อะไร
สมุทรสาคร เจ๊แกเสียงเรือคัน
เออแหละทุกคนเรือมัน
ว้ากิ๊บปิว
ก็บอกเขาลืมบอกไปมันจะค้างนะ
เอฟซีรู้จักวงบัสปะ
อ่ะไม่ต้องถามนะทุกคนเรื่องวงบัสเอาวงตัวเองให้รอดก่อน
วง
อ่ะมีคนถามว่าเออเราเป็นแบบชอบกีฬาแนวไหนพวกนี้อ่ะแกลองตอบไปสิชอบวิชาอะไรบ้างภาษาอังกฤษเริ่มวิชาอะไร
แรง
อะไรงานทุกคนแรงก็จะเป็นพวกแบบแนวสิ่งของภาษาอังกฤษโรงพยาบาลอะไรพวกนี้นั่นเองส่วนพี่อุ้ม innovation เพราะว่า innovation อ่ะก็เหมือนงานประดิษฐ์ทั่วไปอ่ะเปิดแต่ YouTube ให้ดู
เอาโซเชียล
โซเชียลเหรอถามว่าชอบไปก็ชอบโซเชียลก็ชอบ
ที่ชอบพิมพ์จะดีอยู่
ใช่ใช่เป็นดีสั่งงานเยอะไปหน่อยก็ไม่เป็นไร
เออพูดว่าโฟนิกนี่เออ
อ๋อแล้วก็วิชาที่ไม่ชอบเนี่ยเราขอไม่ระบุนะ ระบุดีว่าไอ้วิชาที่ไม่ชอบคือ phonics กันเอง มันเรียนยากมากเลยแล้วเกที่
ไซแอนไซแอนด้วย
แต่แต่ไอ้มันก็ไม่ได้นะเชื่อก็ไม่ได้ดุนะ
นี่ก็ดูมากเลย
เขาชอบอะดิ
พี่ไม่ชอบเลย
เขาชอบเชื่อไม่ได้ดุขนาดนั้นเชื่อเป็นคนที่ถ้าเราไม่เข้าหาแล้วก็หาเชื่อ
ไม่เหลือ
เชื่อใจดีถ้าจะมีเชื่อแบบ
บางครั้ง
เฮ้ยอย่าบูบี้อย่าบูบี้เชื่อดิอย่าบูบี้เชื่อเกที่สุดไม่ดีเลยบูบี้เชื่อ
โอ้
แล้วเดี๋ยวแล้วแล้วภาษาไทยวิชาที่ชอบคือวิชาอะไร
ไทยพยานนท์ด้วย
เฮ้ยไม่ใช่ วิชาอะไร
ค่ะสังคมไม่ก็ประวัติไม่ก็วิทย์ไม่ก็ไทย
ไทยชัยนนท์แล้วก็ขับแล้วก็ประวัติศาสตร์แล้วก็ สังคมในนัฐกิจเอ้ย
เฮ้ย แล้วเราจะเอาวัดไปไหน
อ่ะแล้วแบบทุกคนมีคนถามกันมาเยอะมากว่าแบบเออชอบวงไหนไหมหรือชอบวงอะไรนะอยากตอบเองแหละ <laughs> เราชอบวงอะไรกันพูดพร้อมกันสามสองหนึ่งวงบัส พูด เราชอบวงอะไรนะคือเราชอบวงอะไรกันพูดพร้อมกัน บัสวงบัส because you I shine
วงวัดไม่ก็วงเป็นเบบี้มอนเตอร์
แต่พูดจริงๆอุ้มอะเป็นคนที่ชอบวงบัสเลยเพราะว่า ตกน้ำ คือวันนี้จะไม่ได้เล่นกันแล้ววันนี้จะไม่ คิว แอนด์ เอ แล้ววันนี้พูดตรงๆปะถามคำถามแล้วก็ไปต่อสู้กันเลยเราจะบุกฝั่งนี้กันก่อน เอาเอา
จะกินบุกสีชมพูอยู่
นี่จะไปบุกสีชมพูทำไมมันอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
จะบุกอ่ะ
อ้าวยิงไม่โดนกำมากเขายิงไม่โดน
เขาถาม เอฟ ซี บ้างไหม
อุ้ยสิ ถามไปสิบ้างเหรออุ้ยสิ
ใครเป็นวงบัสเมนใคร
ไม่มันบางคนมันก็ไม่มีเมื่อกี้จะบุกเยอะมากได้ไหมเกี่ยวกับวงบอสเนี่ย
ราน
ให้ เอฟ ซี ไทยกว่าว่าอยากให้ เอฟ ซี ตอบบ้างเขากันว่า เอฟ ซี ชอบวิชาอะไรบ้างไม่ชอบวิชาอะไรบ้างแล้วอยู่ปไหนแล้วอยู่โรงเรียนอะไรกันบ้างคอมเมนต์กันมาด้วยนะ
ถ้าไม่สะดวกชื่อยาวพิมพ์ชื่อย่อได้เลย
ฮะ ถ้าไม่สนุกก็เออก็พิมพ์ชื่อย่อก็ได้นะ ตอนนี้ก็คือตอนนี้เราอยู่สีส้ม
ชื่อย่อโรงเรียนเราคืออะไรวะ
อืมสาระ
ชื่อย่อชื่อย่อ
สาระสาระไงชื่อย่อไงสาระ
อ๋อโรงเรียนเราสาระมั้ง
เฮ้ยนี่แค่สมุทรปราการนะคะใช่ปะวะ ประวัติยังไม่ได้ว่ะย่อคืออะไรวะ
ขอ
อะไรนะ
ชื่อย่อ
ไม่รู้ว่ะจำไม่ได้ว่ะ
สวปไง
อ๋อ
สวปที่
เดี๋ยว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  โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แอนน้องอุ้มและก็แขกรับเชิญพิเศษก็คือ
รับเชิญบ่อยจัง
เออก็เกมมาทุกวันปะล่ะ
รับเชิญบ่อยจัง
ค่ะค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจพี่อุ้มแล้วก็พี่แอร์อะไรก็เกนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นคลิปอะไรต่อไปคอมเมนต์กันมาด้วยนะ